อาร์เซนอลได้เตรียมจัดการแก้ปัญหาศูนย์หน้าขาดความคม ด้วยการทุ่มเงิน มหาศาล ซิวตัว เบนจามิน เซสโก้ ศูนย์หน้าของแอร์เบ ไลป์ซิก หลังจบฤดูกาลนี้ การแสดงความสนใจของอาร์เซนอลในเบนจามิน เซสโก้ กองหน้า ดาวรุ่งของแอร์เบ ไลป์ซิก สะท้อนให้เห็นถึงความต้องการของทีมในการเสริมความแข็งแกร่งในแดนหน้า ซึ่งถือว่าเป็นการตอบสนองต่อความต้องการปรับปรุง จังหวะจบสกอร์ที่ขาดความเฉียบคมในหลายๆเกมที่ผ่านมา เซสโก้ด้วยผลงานที่โดดเด่นกับไลป์ซิกในซีซั่นนี้ โดยการทำไป 13 ประตูจาก 27 แมตช์พร้อมกับการได้ลงเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่อง แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการเป็นกองหน้า ตัวเป้า หรือตัวรุกหลักในอนาคต ค่าฉีกสัญญาที่ 50 ล้านยูโร ไม่ใช่จำนวนเงินที่น้อย แต่กับคุณภาพและศักยภาพในระยะยาวของเซสโก้อาจจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับอาร์เซนอลหากสามารถปิดดีลนี้ได้สำเร็จ โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงความจำเป็นในการแข่งขันกับคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกอย่างเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ก็แสดงความสนใจในตัวนักเตะเช่นกัน